อืมใช่ค่ะ
อันนี้เหน็บหูได้นะ
เออ
นี่ชอบเหน็บหูก็เหน็บหูได้อ่ะ
อ๋อชอบนะอืม
นะเปรี้ยว
เออ มันก็จะดูแบบ
เปรี้ยวใช่ไหม
เป็นผู้ใหญ่ดีชอบชอบ
<laughs> เป็นสาวสิ นี่ข้างหลังทุยละ
อืมค่ะ
มีไอ้นี่มีหางเต่าเอาออกไปหน่อยนึง
อืม
โอ้ยสวยละเขินทำไมล่ะ
เขินค่ะ
ยิ้มหวานเข้าไว้
เขิน นี่ไม่ได้โกกผมแล้วนะคะเนี่ย
ดีแล้วค่ะ
ปล่อยให้มันบอกเลย
ขาวแล้วก็ปล่อย
ค่ะ
สีเขากำลังฮิต วัยรุ่นกำลังฮิต
ดังๆใช่ไหม
ดำๆขาวๆวัยรุ่นชอบ ลูกค้าวัยรุ่นผมขาวก็ทำสีขาวไปเลยจบ
แต่ว่าถ้าอย่างทำขาวนี่ต้องต้องแต่งหน้าเนาะไม่งั้นมันมันจะดูแบบ ดูแก่มากเลยอ่ะ
ไม่ถ้าเราไม่ชินพอสักพักเราชินก็ปกติ
อืม
แรกๆเราต้องต้องทนเสียงรอบข้างให้ได้ก่อน
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่คนที่ที่ที่ต้องโกกคือทนเสียงเล่าอ้างไม่ไหว
เจอที่ เจอกับน้องน้อง
ไม่ไม่ใช่อยู่ที่เรานะอยู่ที่เสียง
น้องก็บอกว่าโอ้เจ๊ดูผมสิไม่แก่จังอะ
เออ
บอกโอ้ก็อายุหกสิบแล้วจะอะไรนักหนา
แต่ที่เชื่อสีไหมเมื่อเราเคลียร์มันจบ เขาจะบอกว่าอุ้ยทำไมสีสวยจัง
ต้องทำต้องแบบทนให้ได้
ต้องต้องทนให้ได้หนึ่งปี หนึ่งปีนะที่ต้องทนให้เขาชินกับเราไปพร้อมๆกัน
นั่นแหละน้องมันเพิ่งว่าประมาณสามเดือนที่แล้ว
มันถึง มันถึงบอกว่ามันอยู่ที่เราหนักแน่นพอไหม
อืม
ถ้าเราหนักแน่นไม่พอเราก็ต้องทำอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเราต้องหนักแน่นเราต้องต้องมั่นคงในความคิดของตัวเอง
นะเราต้องหนักแน่นใช่ไหมคะ อืม
ใช่ไหมฉันชอบแบบนี้จบ
เออเนาะ
เออแล้วเขาก็จะชินกับเรา
อ่าเดี๋ยว
แต่ถ้าเราเคยเคยย้อมใช่ไหมแล้ววันหนึ่งเราไม่ย้อมมันจะมีสามสีอะสีที่ย้อมไปสีขาวสีดำเขาเคยเห็นเราย้อมแล้ววันหนึ่งเราไม่ย้อมเขาก็จะทักว่าเมื่อไหร่เธอจะไปย้อมผมสักทีหนึ่งอืม
ใช่ไปโกกอ่ะ อืม ใช่ค่ะใช่ ใช่ แล้วก็บอกว่าอุ๊ยแกจังอย่างนู้นเราก็บอกเอ้าเราก็บอกไปตามวัยอะนะ
แต่ถ้ามาวันหนึ่งแบบเราไม่เคยย้อมผมเลยหมายถึงเราตัดออกทิ้งไปหมดแล้วใช่ไหม
อืมค่ะ
เขาก็จะชินละโอ้ก็สวยดีนะ
เขาก็จะจินอ๋อ
เออ มันก็สวยนะเนี่ยสีบลอนด์สีขาวคือสีบลอนด์ใช่ปะ
อืม
สีดำก็คือเห็นไหมมาดามทั้งหลายเขาทำสีเห็นไหมเขาทำขาวดำเห็นไหมดำขาวดำสีเทาสีบลอนด์สีดำสีเทาเขาทำก็สวยของเขา
ใช่ อืม เขาแต่งตัวด้วยเนาะอืม
ลูกค้าสีเยอะแยะอายุเยอะๆเขาเขาปล่อยขาวก็สวยของเขานะเปรี้ยวด้วยสีว่า
อืมเหรอคะ เออเนาะเออ
แต่มันจะไม่สวยอยู่ตรงไหนรู้ไหมนี่ไง สีที่เคยโกกสีขาวแล้วก็สีเนี่ย
อืม อืมเหรอคะ
มันหลายสีเกิน
อ๋อ
เออถ้าเราจะโกกเราก็โกกไปโกกไปเรื่อยๆโกกไปที แต่วันหนึ่งถ้าเราไม่โกกมันก็จะมีแค่ขาวกับดำให้เราคิดในแง่ดีสีขาวคือเป็นสีไฮไลท์ไฮไลท์ที่วัยรุ่นชอบมานั่งสี่ห้าชั่วโมงก็จะเอาสีขาว
อืม อ๋อเดี๋ยวนี้เหรอคะโอ
เออ้ กับสีดำก็เขาก็เรียกเป็นไฮไลท์ไงไฮไลท์จะมีอยู่แค่สองสี
อืมค่ะ
เออดูที่ว่าใครชอบสีไหนก็จัดไป
อ๋อเหรอคะ
อืมเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเลย
แต่เขาบอกว่าเวลาไปทำไฮไลท์นี่ใช้เวลานานนะคะ
โอ้หลายสิ
มันมันต้องตัดใช่ไหม
ทั้งวันอยู่กับช่างทั้งวันสี่ห้าชั่วโมงแล้วก็ต้องทำบ่อยด้วยเพราะว่าผมมันงอกมา
อืม อันนั้นก็ให้วัยรุ่นเขาเนาะ
เออเพราะฉะนั้นสีถึงบอกว่าวันหนึ่งอยากที่จะปล่อยผมอ่ะ คุณต้องทนเสียง
เสียคนอื่นให้ได้อืม
คนในบ้านให้ได้ก่อนไม่ต้องเอาคนอื่นหรอกคนอื่นนานๆเจอทีอีกคนในบ้านนี่แหละ
เออ แต่แต่ลูกสาวก็จะบอกแม่ก็ปล่อยไปเลยเดี๋ยวนี้เขาก็ปล่อยกันทั้งนั้นแหละ
เออ
แม่ก็อาศัยตัดผมให้เขารูปทรงบ่อยๆ
ใช่
อืม
ถ้าอยากทำก็ทำถึงเวลาก็ต้องทำก็ทำไปก็
อืม
ถ้าเราไม่ได้เจอผู้คนแล้วก็เอา
เราก็นะนานๆทีอะค่ะถึงจะมาเจอญาติพี่น้อง ออกไปข้างนอกก็ไม่บ่อยนะคะ
เพราะว่าคนอื่นเราก็เจอเขาก็ไม่ทักหรอก
อืม
มีแต่เพื่อนซีคนบ้านนั่นแหละ ที่เราเจอบ่อย
ใช่ใช่
พูดซะจนเราเสียเซลล์
ใช่ตอนน้องทักอืม ทักอะไรไงค่ะโอ้โหเจ๊เดินมาเนี่ยนะ ผมผมออกมาเลย เจ๊ไม่ทำสีผมหน่อยอย่างนี้อย่างนี้เราบอก แหมจริง
คราวหลังก็บอกเลยเจ๊ว่าเจ๊สวยแล้วนะเอ็งมองไม่เห็นแล้วใช่ไหมเจ๊ว่าเจ๊สวยแล้วนะเอ็งมองไม่เห็นเหรอ
เออ อ่าน้องมันก็พูดตรงๆอะเนาะ
ใช่เราก็พูดตรงๆอย่างนี้
อืมเราก็บอกว่าเอออย่างนี้ก็โอเคแล้วอาศัยไปไหนก็แต่งหน้าสักนิดหน่อยก็พอแล้ว
อืม อืมเราเกิดในยุคแบบ ขาวในยุคที่คนเขาชอบสีนี้ อย่าไปมองว่ามันเป็นผมหงอก
อืมไฮไลท์เนาะ
คนคนชอบคิดว่าผมหงอกเป็นสัญลักษณ์แห่งความแก่
ความแก่เออใช่ใช่
คนก็เลยไม่ชอบ
เลยไม่อยากผมหงอกใช่ไหมคะอืม
ใช่ นี่เหตุผลมีแค่นี้แหละที่ที่ทุกคนต่อต้านอ่ะ
อืมใช่ค่ะใช่
แต่วัยรุ่นเขาไม่ได้คิดอย่างนั้น
เขาก็เก๋ๆของเขาอะเนาะ
สีขาวเขาเป็นสีแฟชั่น เขาไม่ได้คิดวัยรุ่นเขาก็เลยชอบทำสีขาวสังเกตดู
ขาวแบบขาวเทาใช่ไหมคะ
ขาวอย่างเงี้ยขาวแบบสีผมขาวนี่แหละ
ฮะขาวเลยเหรอคะ
เออแต่เขาต้องมั่นใจคนที่ทำสีเนี้ยเขาต้องเชื่อมั่นเขาชอบเขาทำใช่ปะ
อื ม อืมอืมใช่ใช่
เออ เราก็ต้องเชื่อมั่น
เราก็หมั่นตัดบ่อยๆนะให้แบบผมที่มันดำ มันออกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอืม
ใช่ปีหนึ่งค่ะปีหนึ่งปีหนึ่งก็หมดแล้วถ้าตัดสั้นอ่ะสามรอบสี่รอบจบ ปีไปรอบละสามเดือนใช่ไหม
อืมโอเคค่ะ อ่าประมาณสามเดือนค่ะ
เออรอบละสามเดือนก็สี่หนจบหมด
อืมโอเคค่ะ
อืม มันก็นับไปเลยหนึ่งรอบแล้วเนี่ย
อ่านับนับนับตรงนี้ไปเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันยังไม่ได้โกกไงถ้าโกกก็ไปนับเอาใหม่ เริ่มนับหนึ่งใหม่
ก็ตัดปล่อยไปเลยค่ะ
อืม แล้วนั่นแหละสี่หนก็หมด
แต่ถ้าเราหมักพวกเอ่อน้ำอัญชันอะไรพวกนี้
มันก็คือการโกกผม
อ๋อเหรอคะอืม
การไม่โกกผมก็คือไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เอาสีอะไรมาใส่ไม่ว่าจะเป็นสีธรรมชาติหรือสีอะไรก็แล้วแต่ ที่คิดว่ามันเป็นธรรมชาติอ่ะ
อืม ก็แค่สระผมแล้วก็นวดผมแค่นั้นอืม
ใช่เอาบำรุงก็ว่าไปอย่างแต่ไม่ใช่เอาที่มันเป็นสีสีจากแหล่งไหนมาใช้ใช่ปะ
อืมค่ะ
อืม
เราก็ต้องใจแข็ง
เออมันอยู่ที่ความมั่นใจต้องถามตัวเอง
อืม
คนอื่นว่าเราไม่สวยมันก็ไม่เท่ากับเราว่าตัวเองสวยไหมอะ
เออนะเรา
ถ้าเราว่าตัวเองสวยก็คือจบแล้ว เราไม่สามารถทำให้สวยต้องตาต้องใจใครทุกคนได้หรอก ถ้าเราพอใจเออแค่นี้แหละโอเคเราก็
เอ๊ะเอ๊ะไอ้ไม่สวยไม่ซีเรียสค่ะแต่เวลาบอกว่าโอ๊ยทำไมแก่จัง
ก็นั่นแหละก็คือคำที่เขาบอกว่าเราไม่สวยแต่เรามั่นใจว่าเราสวยก็จบแล้วไม่เห็นอะไรไม่เห็นจะต้องมีความทุกข์ใจอะไรนะ ตั้งแต่มุมมองเขา บางคนก็ ไม่เคยชมอะไรใครเลยติอย่างเดียว
อืม
เจอคนแบบนี้ก็เหนื่อยหน่อย แต่บางคนก็ เป็นคนชอบให้กำลังใจคนก็โอ้ยทำไมสีสวยจัง จริงๆเขามันแล้วแต่มุมมองของคน
แต่แต่น้องนี่เป็นเป็นคนพูดตรงๆนะเราก็เลยเออ
อืมตรงอะมันตรงได้แต่ตรงแบบ
เออพูด
ให้กำลังใจหรือตรงแบบ ทำร้ายจิตใจ
อืม
บางคนจะบอกว่าตรงแล้วตรงแล้วจะไปทำร้ายจิตใจคนอื่นได้
วันนี้ใช้ยาสระผมก็ใช้แบบผสมอัญชันนะคะ มันก็เลยไม่ได้ออกแบบขาวหวอกไง
มันก็เลยออกเหลืองๆไง
เออไอเนี่ยค่ะเขาคอที่ผสมอัญชันกับเฮนน่านะคะ
ก็เฮนน่าคือสีผมไง
มันทำให้เหลืองใช่ไหมคะอืม
อ่าใช่ค่ะที่เหลืองนี่เหลืองเพราะเฮนน่า
อ๋อเหรอคะ
เฮนน่าก็คือยากกชนิดหนึ่ง
อืม
ที่คนที่ชอบคิดว่ามันคือ มันคือของไม่มีสารเคมีแล้วเอามาใส่หัว มันก็จะออกเหลือง
อืม เออไม่น่าล่ะทำไมเอ๊ะ
ๆมันเหลืองเพราะเฮนน่า
แล้วทำไมมันออกเหลืองว่าผม
พวกหมักกาแฟหมักของอินเดียอะไรเงี้ยมันจะออก มันจะออกเหลืองๆอยู่ๆถึงทำไมถึงเหลืองใช่ไหม
เออเราก็ว่าทำไมเราใช้ยาสระผม อืมใช่ใช่ เราใช้ยาสระผมทำไมผมเรามันเหลือง
เหลือง ก็ไปหมักเฮนน่าเฮนน่าก็คือสีผม สีผมของ คนทางแถบอินเดียเขาใช้กันของแขกไม่ใช่ของอินเดียของแขก
อืม แล้วแต่พวกแขกนี่ผมสวยเนาะ
แล้วก็คิดบอกว่ามันไม่มี มันไม่มีไฮโดรเจนจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เคยใช้เลยไม่รู้ไม่สามารถจะพูดได้ว่าจริงไม่จริง
อืม มันเป็นยางไม้เหรอคะไม่รู้เหมือนกัน
แต่เห็นถ้าคนทำบ่อยๆก็ผมจะแข็งๆหน่อย
แห้งใช่ไหมคะ คนไม่ค่อยออกมากลางวันนะคะแดดร้อน อันนี้มากลางวันกะว่าเออ ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะคิวยาวกว่าวันนี้วันเสาร์ด้วย
วันนี้ไม่มีใครเดินหรอก เช้าๆก็ตื่นตื่นสายกันก็ไม่ออก
ส่วนมากมาเย็นใช่ไหมคะ
แต่ถ้าถ้าเราไม่ได้ทาอะไรมันก็จะมีสองสีแค่ดำกับขาวใช่ไหม เออสองสีพอเราไปหมักเฮนน่าก็เลยมีสามสีคือเหลืองขาวดำ
อืม อืม
เออ
ก็คือถ้าไม่ต้องการให้มันเหลืองก็
เนี่ยเหลือง
ต้องไม่ต้องใช้เฮนน่า
ใช่
อืม
มันจะมีผมอยู่แค่สองสี ตอนนี้มีสามสี
อืมต้องต้องไม่ใช้เฮนน่านะ มันผสมอยู่ในยาสระผมเลยค่ะ ที่เราใช้อยู่อะ
ไม่เป็นภาษาอะไร
อืมที่ไม่มีเฮนน่าเนาะ
ผมก็เยอะแยะ
ตัดสั้นแล้วทำให้ดูผมเยอะขึ้นนะคะเนี่ย
เยอะไหม
อืมทำให้ดูผมเยอะขึ้น
ดีกว่าเมื่อกี้ไหม
ดูดีกว่าแบบ คนละเรื่องเลยอ่ะ เนี่ยดูแบบคือผมเยอะอ่ะ
ไม่ได้
เอออยากได้อืม
ข้างหน้าออกแล้วก็ดูเยอะไหม
อืมดูดูเยอะเมื่อกี้ดูแบบบ้างจ่อยเลยอ่ะ
มีปัญหาแต่ข้างหลังนี่ใช่ไหมส่วนใหญ่
อืมคือ อะไรนะ กระดกใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ ผมมัน มันก็หยักนะคะ เวลายาวปุ๊บมันจะเป็นแบบหางเป็ดเลยอ่ะ
อืม โศกไหม ผมยักโศก
อ่าใช่ค่ะใช่
เวลายาวมันจะฟู
มันจะฟูแล้วมันผมมันไม่มีน้ำหนักด้วยค่ะ
หางเต่าด้วย อายุยืนนะเนี่ย หางเต่า
ยังไม่ต้องยืนมากนะ
เต่าอายุยืน
ยืนมากเดี๋ยวเป็นภาระลูก
ยืนแบบแข็งแรงสิคะ
อ๋อโอเคโอ้ยแบบแข็งแรงชอบค่ะ
เออ ต้องออกกำลังกำลังกายดูแลตัวเองไป ไปยืนแบบไหนอะ คนไม่แข็งแรงเขาก็ไม่อายุยืนหรอกเพราะว่าอะไรเขาไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นคนที่แข็งแรงเขาถึงจะอายุยืนใช่ไหม
ใช่อย่างพ่อแบบอย่างพ่อของตัวเองเนี่ยเออเสียไม่หลงด้วยนะ
เหรอ
อืม เจ๊ไม่หลงด้วย
เห็นไหมคนอายุยืนเขาถึงจะแข็งแรงคนอายุไม่แข็งแรงเขาก็ไปหมดแล้ว
ดูผมหนาเลยอะ
ชอบไหม
โอเคเลยค่ะ
ดูหนาปะ
อืม สวยค่ะ
ไม่เนี่ยเห็นไหมสีสวยไหม
อืมอืม
สีสวยแล้วนะ ไม่ต้องทำแล้วปล่อยไปเลย
งั้นปล่อยไปเลยเนาะ
เออ ดูตรงเนี้ย คิดว่าเป็นไฮไลท์สีเงิน
อืมค่ะ
แต่ถ้าชอบก็ทำเหมือนเดิม ไม่เป็นไรหัวเรา
อืมค่ะ เออ